จากหน้าไพ่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองนะคะ เดินหันหลังให้ออกมาแล้วนะคะ คุณมีประเด็นมีปัญหากับเขาค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ย จากหน้าไพ่อะค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นความรักอิสระของเขา และก็ความชอบเอาชนะของเขา ไม่แพ้ไม่ง้อนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่รักอิสระมากๆ ชอบทำโน่นทำนี่ ชอบการเดินทาง เขาทำอะไรตามใจเสมอนะคะ ไม่ชอบการผูกมัด ตอนที่คุณอยู่กับเขาอะค่ะ คุณใจดีกับเขามากๆนะคะ มักจะนึกถึงความรู้สึกของเขาก่อนตัวเองเสมอ พยายามเอาใจใส่ใจเขามากๆนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ ตัวตนของเขาเป็น The Fool ห้าดาบนะคะ คุณน่ะยอมแพ้กับความเป็นตัวเขา คือ The Fool คืออะไร คือคนรักอิสระทำอะไรตามใจนะคะ แล้วก็ชอบทำโน่นทำนี่เดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะคะ แล้วก็ห้าดาบมันเกิดความขัดแย้งขึ้น ถ้าคุณกับเขามีประเด็นมีปัญหากันน่ะ ช่วงแรกเขาจะไม่ง้อคุณนะคะ เพราะว่าคนคนนี้รู้สึกว่าง้อแล้วจะแพ้ เออ มาง้อแล้วคุณจะไม่เอา คือตอนนี้มันเหมือนถึงจุดที่คุณยอมแพ้แล้วจริงๆนะคะ แปดถ้วย ไพ่ใบแรกเป็นไพ่แปดถ้วย เป็นความสัมพันธ์ที่มีการหันหลังให้แก่กัน คุณหันหลังให้กับเขาทั้งที่ยังรู้สึก คือคุณไม่ไหวละ คุณอยากออกจากอะไรเดิมๆ คือมันวนเวียนหลายรอบแล้วนะคะ แบบนี้ คุณกับเขาอ่ะเป็นแบบเนี้ยหลายรอบจนสุดท้ายมันมาถึงครั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องยอมแพ้ออกมาก่อนนะคะ ควีนถ้วยนะคะ คุณใจดีกับเขามากนะคะ ดูแลเอาใจใส่นะคะ คล้ายๆเป็นของตายให้เขาเลยอ่ะ คือเขาคิดว่าคุณอยู่เสมอ คุณจะไม่ไปไหนนะคะ ที่เขากล้าทำแบบนี้กับคุณหลายครั้ง เพราะ เพราะเขาก็คิดว่าเดี๋ยวคุณก็ใจดีกับเขาอีกนะคะ อืม คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่แข็งๆทื่อๆ ชอบเอาชนะรักอิสระ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ บอกเลยว่าเขายังไม่ได้ยอมแพ้นะคะ เขารอจังหวะเวลาสามไม้เท้านะคะ เขาคิดวนเวียนไปมาว่าเขาจะกลับเข้ามา ความสัมพันธ์เนี้ยมันขาดซึ่งความชัดเจน ขาดซึ่งความยุติธรรมให้กับคุณ เขาอยากไปต่อกับคุณนะคะ เขาจะกลับมาง้อมาขอคืนดี เดี๋ยวจะมีการติดต่อกลับมานะคะ เอาแม่หมอให้เลยนะ สำหรับความ ความสัมพันธ์บางคู่ก็อาจจะแค่ภายใน สามวัน แปดวันนะคะ แต่บางคู่อาจจะนานหน่อยนะคะ นานถึงขั้นแบบ แปด เดือนเลยนะคะ เออ นะคะ เพราะว่ามันมีเลขแปดขึ้น แปด วัน นานถึงขั้น แปด เดือนเลยก็ได้นะคะ สำหรับบางคู่ อืม ถ้าหน้าไพ่เนี้ยบอกเลยนะคะ จะมีโอกาสกลับมาวนเวียนกลับมา คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ความชัดเจนในอนาคตอย่างแน่นอน เมื่อคุณเดินออกมาก่อน